สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเป็นไท..ในต่างแดนนะครับ ก็พาทุกคนมาพ่นยาหอมนะหอมหัวใหญ่นะครับทุกคน
ต่อจากคลิปที่แล้วนะทุกคนคลิปนี้ก็มาพ่นยาเทพานะครับ หรือว่าหอมหัวใหญ่นะครับทุกคนท่ามกลางแสงแดดอันร้อนแรงนี้เลยนะฮะ <laughs> ร้อนมากนะฮะทุกคนดูต้นหอมนะครับ สูงนะฮะจริงๆต้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ทุกคนแต่ว่าที่สูงเพราะดอกของเขานะฮะ
มันเท่าคอพี่กลเลยเนาะ <laughs> ถ้าฉีดทั้งสี่เบิดเมื่อนี่ตายเจ้า ปวดแขนแล้ว คนมันเตี้ย ไม่ใช่ผักสูงคนมันเตี้ย <laughs> ถ้าไอ้ขวัญมามีหัวเนาะแต่เจ้ายังหอดข้อมึงเนี่ย <laughs> ลูกตุ่มมาสั่นดอกก็ว่าดอก
เพื่อนๆดูแดดนะวันนี้สุดยอดนะครับ ร้อนมากๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้วล่ะนะครับ เที่ยงแล้วก็ยังไม่เสร็จแปลงนี้เนาะก็ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงนะฮะกะว่าจะเสร็จแปลงนี้ทุกคน ใบของเขาก็เริ่มจะเฉาๆลงแล้วเด้อนะครับ ใบมันจะเริ่มเหี่ยวแล้วเนาะถ้าใบเหี่ยวใบมันเริ่มล้มเริ่มตกลงแสดงว่า หัวมันกำลังจะโตแล้วนะครับ ทุกคนมันจะลงหัวเนาะมันจะไม่ไปเลี้ยงใบนะครับทุกคน ยาที่พ่นรอบนี้ก็จะไปเลี้ยงหัวนะครับ หัวของหอมนะครับ จะไม่ได้เลี้ยงตัวต้นมันเลยนะ เดี๋ยวมันก็จะเฉาลงไปเรื่อยนะครับทุกคนหัวก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นึกว่ามันแล้วแล้ววันแล้วติ ซี่ทางเครื่องมาติ โอ้โห ยอมรับจริงๆครับวันนี้ แดดร้อนสุดๆ แต่ว่าก็ยังดีนะครับที่ยังมีลมมาให้เย็นเป็นช่วงๆอยู่นะครับ บางวันนะถ้าเกิดว่าช่วงฤดูร้อนนะครับ ที่เกาหลีนะครับ ร้อนจริงๆ หลายคนเข้าใจว่าเกาหลีร้อนด้วยเหรอครับโอ้อยากจะบอกว่าร้อนจริงๆ ร้อนกว่าเมืองไทยอีกนะ แต่ก็ยังดีนะครับที่ช่วงฤดูร้อนช่วงกลางวันร้อนมากก็จริงแต่ว่าช่วงกลางคืนนี้ก็คือหนาวนะครับหนาวปกติเลยกลางคืนนี่จะหนาวทั้งปีนะฮะ แต่ช่วงฤดูร้อนก็ จะร้อนแค่ช่วงกลางวันนะครับแค่ประมาณ3 เดือนเนาะที่ร้อนหนักๆเลยนะครับช่วงกลางวันแต่ว่า ก็พอร้อนได้ประมาณร้อนหนักๆสัก3 วันอย่างเงี้ยก็จะมีฝนตกลงมานะ จะมีฝนตกลงมาแล้วก็พอร้อนอีกสักประมาณ 3-4 วันนะครับฝนก็จะตกอีกเอาง่ายๆเลยคือ ช่วงฤดูร้อนนะครับพอร้อนจัดๆนะครับเดือนนึงเนี่ยฝนจะตกแทบทุกอาทิตย์เนาะ อาทิตย์ละวัน2 วันก็ว่าไปนะครับฝนตกทุกเดือนนะ พอให้ได้เย็นหน่อยนะครับ นี่ก็มีลมเข้ามาแล้วพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้3 วันฝนตกติดกันเลยนะ ดูพยากรณ์อากาศนะครับแม่นนะครับพยากรณ์อากาศที่นี่ วันนี้2 วันนะครับเมื่อวานนี้กับวันนี้นะครับร้อนจัดเลยนะครับแต่วันนี้เริ่มมีลมมาแล้วนั่นแสดงว่าพรุ่งนี้ฝนต้องตกแน่ๆนะฮะ พรุ่งนี้ก็คงจะได้หยุดพักผ่อนนะครับดูพยากรณ์อากาศคือตก3 วันติดกันเลยนะ ก็หยุดพักผ่อนฮะไม่ได้ตังค์นะหยุด <laughs> วันนี้ทำเป็นงานเหมาเนาะ วันไหนที่ออกงานก็ได้ตังค์นะครับวันไหนที่ไม่ได้ออกงานก็ไม่ได้ตังค์แต่ก็ถือโอกาสพักผ่อนไปในตัวนะครับ
ขออภัยในความพูดภาษากลางและก็เว้าอีสานนะครับพี่น้อง <laughs> ติดนะครับติด เป็นไทยนะครับอยู่เกาหลีนะครับก็มาทำงานเกาหลีได้5 ปีนะครับ5 ปีแล้ว ก็มีเพื่อนทั้งคนไทยแล้วก็ คนภาคกลางแล้วก็คนอีสานนะครับก็ติดพูดหลายๆภาษานะฮะก็ยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับก็ทนทนฟังทนทนให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับทนทนดูคลิปไปจน จบคลิปนะฮะทุกคน ก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ยังไงก็ต้องฝากทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้เป็นไทยในต่างแดนได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์กันทุกๆคนนะครับมีโชคมีลาภกันทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ